สวัสดีครับเชฟเวลเมอร์นะครับที่นี่รายการนะครับเชฟช่วยคิดครับ ทุกๆคนไม่ต้องคิดนะครับเชฟช่วยคิดให้ครับ กับภารกิจใหม่ ความท้าทายใหม่รอเราอยู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเชฟช่วยคิดครับ ครั้งนี้นะครับเชฟเมนจะรังสรรค์นะครับเมนูที่เขาเรียกว่าข้ามชาตินะครับประเทศไทยกับฝรั่งเศสเลยนะครับเมนูชื่อกุ้งแม่น้ำซอสครีมมะนาวครับโดยที่ครั้งนี้นะครับเชฟเมนจะใช้ของ Imperial นะครับ Plant Sterol Spread นะครับผมคิดว่าเมนูนี้เหมาะกับกุ้ง พร้อมกับซอสครีมมะนาวของฝรั่งเศสครับโอเคพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเราลุยกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ Plant Sterol Spread นะครับใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ เสร็จปุ๊บอาร่าครีมนะครับใส่เข้าไปนะครับ เกลือ นะครับ พริกไทย น้ำตาลปี๊บของประเทศไทยนะครับใส่เข้าไปหน่อยหนึ่งเพิ่มความหวานนิดๆนะครับ โอเคใส่น้ำหน่อยหนึ่งนะครับ เชฟเวอร์แมนนะครับจะใช้แป้งมันผสมกับครีมนะครับเป็นหลักอย่างนี้รสชาติจะไม่เสียหายนะครับ บีบน้ำเข้าไปนะครับ โอเคต่อไปนี้จะมีเรื่องของเลมอนนะครับ ผมจะใช้ zester นะครับ zest ผิวเลมอนนะครับเหลืองๆนิดหนึ่งนะครับจะดูน่ากินนะครับใส่เข้าไป เราจะจี่กุ้งนะครับใช้ Plant Sterol Spread นะครับ กุ้งแม่น้ำของเราเกลือ กุ้งแม่น้ำจากอยุธยานะครับ สดมากดีมาก เสร็จปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปที่กระทะเลยนะครับ ไข่แดงอันหนึ่งนะฮะออร์แกนิกเลยนะฮะใส่เข้าไปที่ซอสเลยครับห้ามร้อนมากนะครับ เดี๋ยวหลังจากเราทำซอสเสร็จแล้วนะครับใส่เข้าไปที่จานนะครับเราก็ตักกุ้งสักตัวหนึ่ง โอเคเสร็จแล้วครับกุ้งแม่น้ำซอสครีมมะนาวครับ